โดนแล้วครับโดนแล้วนะปปช.ตั้งกรรมาธิการนะครับตั้งกุนซือนะที่อดีต เคยปราบจำนำข้าวก็มาอยู่ในกรรมาธิการด้วยแหม งานนี้นะครับจริงๆน่าจะเอาหมอวรงค์ไปตั้งนะ เอาหมอวรงค์ไปคนเดียวจบแล้วนะเพราะหมอวรงค์แกก็ตรวจสอบเรื่องนี้อยู่จำนวนไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ นะปปช.ก็ตั้งกรรมการนะหมอวรงค์ก็ตรวจสอบโอ้ย งานนี้นะครับกกต.ก็โดนนะ เล่นงานอีกว่าเอ้ยคุณให้เขามาหาเสียงได้ยังไงหาเสียงแล้วทำไม่ได้เงินดิจิตอลเนี่ยงานนี้มีติดคุกหลายคนครับ นะไม่กกต.ก็ต้องเศรษฐาแหละงานนี้ ถ้าทำไม่ได้นะมีติดคุกอ่ะอ้าว แต่ถ้าทำได้ก็ติดคุกอ้าว <laughs> ติดคุกทั้งขึ้นทั้งล่องครับท่านผู้ชมครับ นะ โอ้ยนะออกหน้าไหนก็ติดคุกทั้งนั้นเลยงานนี้นะครับทำก็ติดคุกไม่ทำก็ติดคุกโอ้ยตายตายตายเนี่ยเขาเรียกว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรพวก นะครับ หาเสียงแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนะ นะแต่เขาก็คงคิดว่าเอ้ยเขาคงไม่ได้เป็นนายกอะไรงี้มั้งก็เลยไม่หาเสียงไปงั้นแหละนะครับ โอ้โหนะแต่ถ้าทำได้ก็คงจะ ต้องทำในวงแคบวงจำกัดแอดมินว่านะก็คงจะต้องมีเงื่อนไขมาเรื่อยอย่างที่เขาบอกอะนะเงินเดือน 25,000 ก็ไม่ได้เงินฝาก 100,000 ก็ไม่ได้นะครับคนมีเงิน เดือน 50,000 ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คงจะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนเหลือแบบว่าน้อยที่สุด นะ เอาเป็นว่าให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดอะนะครับ ประมาณสักแสนล้านนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินที่เต้าสักแสนล้านก็พอแล้ว นะแจกไว้สักแสนล้านก็พอไม่ต้องถึง500,000 ล้านหรอกสักแสนล้านก็พอแล้วอะไรเงี้ย นะครับโหแต่งานนี้คิดว่าทางออกน่าจะมีอยู่ทางเดียวนะทางออกคือเศรษฐาต้องลาออก เพราะดูทรงแล้วเนี่ยนะครับถ้าอยู่ต่อเนี่ยนะมีแต่จะติดคุกทั้งนั้นเลยเศรษฐา ทำได้ก็ติดคุกทำไม่ได้ก็ติดคุก ฉะนั้นลาออกดีกว่าลาออกนี่จบนะ ไม่มีใครติดคุกนะลาออกถือว่าออกไปแล้วถือว่าไม่ต้องมีภาระผูกพันแล้ว อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็น นายกแทน นะ อย่างเงี้ยจะพอได้อยู่นะครับฉะนั้นเราเห็นแววแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้แหละน่าจะเป็นพักหลังนี่แหละนะครับเศรษฐาน่าจะไปไม่รอดแล้วน่าจะอยู่ไม่ครบเทอมแล้ว นะ น่าจะเขาเรียกว่า ตกม้าตายแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยตกม้าตายแล้ว นะครับทำไม่ได้หรอกนะ ตรวจสอบกันหนักขนาดนี้ ก็โอ้โหก็ลองปปช.ปล่อยให้ทำสิครับปปช.ก็ติดคุกอ่ะ <laughs> ก็มีแต่ต้องมีคนติดคุกอ่ะเอาง่ายๆนะครับถ้าปล่อยให้ทำก็ต้องมีคนติดคุกอ่ะ นะไม่ปปช.ก็กต.นะ ต้องมีสักหน่วยงานแหละ นะครับโดนอ่ะเรื่องนี้โดนแน่ๆ นะ ฉะนั้นเนี่ยลาออกอะดีที่สุดแล้ว นะลาออกดีที่สุดแล้วนะครับ นะเศรษฐาลาก่อนนะครับลาก่อนนะเศรษฐาอยู่เป็นนายกก็คงจะได้อีกปี2ปีนี้แหละนะก็คงจะอยู่คนละครึ่งอ่ะนะคนละครึ่งกับอุ๊งอิ๊งนะครับ อุ๊งอิ๊งก็เป็นอีกต่ออีกสัก2ปีก็พอให้หมด สมัย นะครับพออีกสัก2ปีก็บอกอ๋อนโยบายเงินดิจิตอลอ๋อไม่ทำหรอกค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายของเศรษฐาค่ะว่างั้น ก็จบไปนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร นะก็เป็นนายกต่อนะ เห็นไหมไม่ยอมเลิกลุงตู่กันดีนักนะครับเป็นไง สุดท้ายเป็นไง <laughs> นะ คิดถึงลุงตู่ไหมล่ะท่านเนี้ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ